เอาไปออนนะ
ต้มไว้บ่วะ
แต่มันพกฮะ
ต้มไว้บ่
ใช่
นี่แหละ
แล้วแต่
ต้มมันก็ได้เนาะ ให้สปอนมื้อนั้นบ่ได้ต้มเด้
อืม
เราใส่มันได้
ใจอ่อนก็สิอ่อนนำอยู่ดอก
ตามมื้ออื่นไปแล้ว คนมีเงินเด้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีจ้าว่าซั่น สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นักสืบโอ้นักสืบหายไปตั้งโดนหนึ่ง จักหายไปทางใดเนาะ เป็นใดนักสืบทางบ้านฝนตกบ่ ติดงานว่าซั่นอ๋อติดงานหยังงานสืบบ่ กำลังมาไลฟ์มื้อแรกเดะนี่ครับบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วเป็นเดือนละ คุ้นๆนะเนี่ย พี่นักสืบ <laughs> คุ้นๆนะพี่นักสืบว่าซั่น ชื่อหยังน้อครับ ภาษาหยังก็บ่รู้อ่านบ่เป็นเลย หวัดดีนะครับผมหวัดดีนะครับ บ่ได้มาพ้อกันโดนหายหายหน้าหายตากันไปเบิดเลยจำชื่อผู้ใดบ่ได้ สบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พี่นนท์ มิ้นเองฮ่าฮ่าอ๋อน้องมิ้นเหรอ สวัสดีครับน้องมิ้นอ๋อแสดงว่าน้องมิ้นกับนักสืบเคยเคยเข้ามาร่วมกันอยู่เมื่อก่อนเคยเข้ามาคุยกันอยู่ น้องมิ้นทำอะไรอยู่ครับกินข้าวหรือยังครับ ใช่ว่าซั่น เอานักสืบไปไหนละนักสืบ กำลังจะเตรียมตัวนอนอ๋อเตรียมตัวนอนเหรอ คิดว่าจะเตรียมตัวไปไหนซะอีก วันนี้ไม่กินเหล้ากันเหรอ คนดูพี่ไม่ขึ้นเลยน้องมิน ขนาดน้องมิ้นเข้ามาพิมพ์อยู่คนดูยังไม่ขึ้นเลย อะไรนะ <laughs> วันนี้ไม่กินเหล้ากันเหรอ ไม่กินต้มเหรอ บ้านแดงมันไม่ดัน ใช่ น่าจะใช่ครับ ดูดิคนดูอยู่ศูนย์เลย คนดูอยู่ศูนย์แต่มีน้องมิ้นมิ้นมาอยู่ แต่คนดูไม่ขึ้น อ๋อ เศร้าว่างั้น <laughs> ที่น้องมิ้นฝนตกเปล่าน้องมิ้น มาชน วันนี้ไม่ตกนะคะ อ๋อ เมื่อวานฝนตกทั้งคืนเลยนะเมื่อวาน สองสามวันติดเลย คิดว่าลืมกันไปหมดแล้วเนาะ ไม่ได้ขึ้นมาหลายนาน สวัสดีหนึ่งคนดูครับผม สวัสดีครับ เพิ่งเด้งขึ้นมาหนึ่งคนดู ตลกมากเลย สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ หนึ่งคนดูครับผม เออ หายไปละหนึ่งคนก็หายไปเลย เข้ามาฝากกดไลค์กดใจให้หน่อยเด้อ